สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในดีบากินะ วันนี้ก็ มาถึงวันที่เปิดโซนดาวตกกันแล้วนะครับ มีแค่อันเดียวที่เป็น เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ โอ้โห อันนี้ที่1ก็ได้เยอะเลยนะ ที่1 2 3ได้เยอะมากนะ เอาจริงเอาให้กบ9ดาวได้ก็โอเคนะ โอ้โห105 190นะ มีแค่อันเดียวเองอะม่วงอะ โอ้ชีวิตนะครับ โอ้แต่ได้กบฟ้าเยอะนะ6ตัวเนี่ย โอ้โห ดูดิ ไม่ได้กบ9ดาว ผมก็จะทำบอสแม็ก ตอนแรกผมกล่าวว่าถ้าได้เนี้ย ได้สักที่3อย่างเงี้ยก็จะได้กบ9ดาว1ตัวใช่ไหม แต่ไม่ได้นะ เสียดายอยู่นะครับไอดีเนี้ย เพราะว่า ถ้าได้มาก็บล็อกกับแม็กเลยนะครับ นี่ขายตัวเดียวเองอะ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเกมก็แจกมาอีกนะ โอ้อยากได้อัปเกรดบอส คือถ้าสมมุติว่าได้อันดับที่2เงี้ย สมมุติว่าผมได้ไอ้ที่2เงี้ย ผมก็ได้1,000บี้นะ โอ้โห ได้ นี่ <laughs> คาดหวังเยอะไป 1,000บี้เอามาเปิดต่ออีก มีสิทธิ์อะ แต่ว่าไอ้ดีนี้ตอนนี้คือแบบว่ากำลังลั่นเลยนะ เนี่ยตั๋วมี98ใบแล้ว ตั๋วได้โคตรเยอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บๆผมน่าจะเก็บได้200อ่ะ เดี๋ยวรอไปดูรอบแสงมงแสงมืดเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ใครเปิดได้อะไรก็มาคอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วผมก็เกลือๆนะ ยังไม่ได้รับอันนี้เลยฮะ ไป เปิดเล่นใน2ช่อง รอหวังการ์ดเหลืองอะ คือถ้าสมมติเปิดอันนี้ไปมันก็จะมีสิทธิ์ได้การ์ดเหลืองนะครับ ผมไม่ได้การ์ดเหลืองเลย ไม่ต้องตรงช่องก็ได้ แต่ขอการ์ดเหลืองอะ โอ้ ไม่เป็นไรเลยแค่2ช่อง มีตั้ง12วัน ได้สักวันแหละ ก็ไม่ได้โยกอะไรอะนะ เกียร์ดีเนี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า จะเอาบากิเข้ามาแทนดีไหมอย่างเงี้ย แต่ว่า คอมโบหยุด5วิผมก็มี4ไง ผมก็อยากให้มันคอมโบหยุด5วิอะนะ แต่บากิก็ดีเอามารีสกิลอย่างเงี้ย ไป เดี๋ยวเข้ามาแล้วลั่นพีพีสักหน่อย ปล่อยแล้วออโต้อ่ะ ช่างมันแล้วอัพลงอัพแร่ปง ขี้เกียจไปกดออกทุกรอบนะ แต่ว่าบาวมายากลนี่คือแร่เยอะมากทุกคนดูดิ คือขนาดผมว่าไอดีผมมันก็ค่อนข้างตึงอะนะ คือมายากลอะ ผมแนะนำให้ไม่ได้ปั้นเป็นตัวแรกนะ ถ้าใครจะปั้นเนี่ย ผมว่าเอาไปปั้นไว้เผลอๆไม่ต้องปั้นก็ได้นะ ผมมองว่าข้อเสียมันใหญ่เกินอะ ก็คือแร่เยอะมากนะครับ ผมมองว่าถ้าเล่นน่ะตัวชนอย่างเงี้ยไป เอาพวกบายมดีกว่า ถ้าผมแนะนำนะ เพราะว่าดูดิบายโยอะไรอะบาวมายากลมันแร่มันเยอะมากนะมันคือมันต้องพึ่งเกียร์ดีอะคือถ้าเกียร์ดีผมแนะนำว่าปั้นแม็กได้นะถ้ามีเกียร์ลดแร่3จุดแนะนำว่าต้อง3จุดเท่านั้นนะครับ ว่าปั้นแม็กได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเกียร์แบบผมอะ เดี๋ยวผมให้ดู เออแล้วก็หลับตามนั้น ถ้าเป็นเกียร์แบบผมอะมัน ไม่ค่อยดีอะ อย่างเงี้ย ดูดิแร่1,500ดูดินี่ขนาดลดแร่2จุดนะ ดูดินี่ขนาดใส่เหล้านะผมว่าถ้าสมมุติอะลองคิดสภาพไปสาพลังตัวอื่นอะ ใส่เกียร์อย่างเงี้ย ผมว่ามันดีกว่านี้นะมันดีกว่า คือถ้าสมมุติว่าผมเอาออกผมจะเหลือแค่สายพลังแค่ตัวเดียวไง คือผมต้องหวังพึ่งแค่บาวยมอะ ไม่รู้ว่าผมหวังพึ่งแค่บาวยมแล้วเอาบากิมาดีอะ ทุกคนคิดว่าไง ก็โอเคนะผมว่า ลองไหม เพราะว่าแร่มันเยอะอะดีผมว่ามันใช้ยากอะ แต่ต้องไปสลับเกียร์ให้กับฟิตด้วย เรียบร้อยครับผมก็ได้ไปโยกมาแล้วนะผมเลยคิดไปคิดมาผมไม่ใช้บากิดีกว่าเพราะผมมีรีวายอยู่ละ ผมก็เลยมองว่าโอลิเวอร์เนี่ยมันก็เป็นตัวชนที่ดีนะแถม มาเป็นธาตุไม้แล้วก็แร่น้อยด้วยนะครับ 1,500 เองนะลา9ดาวนะครับ ก็ skill ถือว่าโอเคนะนี่ มีฮิวเลือดเหมือนกันด้วยมีสร้างเกราะเลือดหลบทักษะ เฮ้ยผมว่า buff มันดีกว่ามายากลอีกปะเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดู buff มันหน่อยดิ แต่มายากลนี่คือแร่เยอะไปเกียร์มันต้องถึงจัดเลยอ่ะ อ๋อนี่เป็นต้าทักษะสร้างเกราะเลือดมากกว่า อันนี้คล้ายๆกันเลย7วิ7วิ7วิหลบเป็นหลบ7วิ นี่7วิเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากหลบเป็นต้านคล้ายๆกัน แต่อันนั้น50อันนั้น60ผมว่าโอลิเวอร์นี่ buff ดีมากเลยนะ เฮ้ยโอลิเวอร์ทำเป็นเล่นนี่มันเก่งมากเลยนะ ไว้เดี๋ยวรอ meta อยู่ meta เพิ่มได้ 1,000 มาผมว่ามีโอลิเวอร์กลับมาใช้ผมว่านะ ไปเหมือนเดิมไม่อยู่ auto ออกแล้ว ตามนั้นตามนี้เลย เอ้าแล้วผมไม่ผมจะเป็นอันนี้ว่ะผมไม่ได้สลับหรอ นี่ผมสลับเกียร์ บาวเป็นเกียร์เดิมละใส่เป็นคอร์สเรียวนานะ ที่จริงตอนแรกโอกาสจะรอบากิมาเล่น แต่มีไฟอยู่แล้ว บากิถ้าสมมุติเอามาก็แค่มารี skill กับ stun น่ะ damage ไฟผมว่ารีไวมันหนักกว่านะ เพราะผมมีอัปเกรดธาตุไง ไป ลองดูไม่เสียหาย นี่ buff เลยหลบสกงหลบ skill ให้ทำเป็นเล่นนะ เป็นไง เฮ้ย หลายคนอาจจะมองข้าม ผมก็มองข้ามเหมือนกัน เพราะผมเอามันกลับมาใช้แล้วไง นี่โอลิเวอร์ปล่อยตัวอย่างไวนะครับ เพราะว่าใส่ลด cooldown 2จุด ปล่อยตัวเร็วยิ่งกว่าปอร์เช่ เป็นไง เวอร์นะ เพราะว่ารีหลบ skill ด้วย จัดว่าดี เหมือนกันเลยนี่หว่า ผมจัดทีม มา ไม่ไหวอะดิ ผมใส่เกมอย่างงี้นะ ตอนแรกผมใส่เหล้าไงอย่างเงี้ย โยกเกมมาใส่ให้โอลิเวอร์เลย แร่ผมแบกแร่ไม่ไหวแล้ว1,100โอลิเวอร์นี่คือยังโอเคหน่อย พัดก่อนได้ปูดเหรอ ผมพัดก่อน ไม่ใช่พัดที่หลังดิ พัดมาพัดกลับไม่โกง ไม่เป็นไร ไม่มีหลบ skill ไม่เป็นไร โอลิเวอร์ buff ให้ นี่โอลิเวอร์ buff หน้าป้อม โอ้โห นี่สินะ ตัวที่ผมตามหา collabo มง collabo ใหม่อะ ไม่รู้จัก รู้จักแต่ collabo เก่า โอลิเวอร์อะ ดูมีให้เห็น ดูโอลิเวอร์ buff หลบสกงหลบ skill เวอร์นะ ใครไม่ใช้ไม่รู้แต่ผมใช้ น่าสนใจนะ ถ้าสมมติว่าใส่เกียร์ดีกว่านี้ ถ้าใส่เกียร์แบบสายพลังเน้นๆเลยน่าจะถึกมาก ว่ามี buff สร้างก่อเลือดมีทั้ง buff หลบสกงหลบ skill อย่างเงี้ยโอ้โห ไป โอ้ รู้สึกเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ มาหลบ skill นี่มันดีแท้ๆ no item ไปด้วยแค่นั้นแหละ โอ้แต่ตัวใหม่นี่คือแบบว่า skill สวยจัดเลยนะดูดิตัวใหม่อ่ะ ผมยอมรับเลยว่า skill สวยจัด แต่คือ น้องน่าสงสารไป skill ไม่โหดเลยอ่ะ เทียบกับตัวเก่าๆก็สู้ไม่ได้ ถ้าใส่ damage ไฟอ่ะถ้าทุกคนเลือกอ่ะทุกคนก็ไปใส่เมกูมินใช่ไหมล่ะ เนี่ยถ้าสมมติทุกคนมีเมกูมินอยู่แล้วอ่ะเนี่ยสมมติเอาตัวนี้มา ทุกคนก็เลือกใส่เมกูมินอยู่ดีป่ะ ใช่ไหม มันก็จะใส่เมกูมิน ตามนั้นเลยอ่ะ ตามนั้นเลยเดี๋ยวผมก็ใช้ทีมนี้ เดี๋ยวผมขอลองใช้ไปดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยว มาทำคลิปโอลิเวอร์แบบเต็มๆให้ดูอีกรอบนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นว่า เกริ่นๆไปก่อนละกัน สำหรับโอลิเวอร์ผมว่าตอนนี้เก่งเก่งมาก แต่ตอนนั้นผมก็เอาออกทีมเนาะไม่รู้ทำไมตอนนั้นผมเอาออกทีมทำไม จำไม่ได้ละ ตอนนั้นน่าจะได้บาวมายากลมาแล้วก็ออกทีมเลยมั้งไม่ก็ได้บาวนี้เอามาแทนเนี่ย แต่คิดว่าตัวชนพอแล้วก็เลยออก แต่ไปมาผมว่ามันเป็นธาตุไม้ด้วยแหละ พอเป็นธาตุไม้แล้วมันมี buff ที่ดีด้วยแล้วก็ แร่ที่น้อยด้วยอย่างเงี้ยปกติเนี่ยผมจะให้ดูนะอันนี้ขนาดตัวที่แร่น้อยแล้วนะ อย่าง ตัวไหนดี นั่นแร่เยอะเยอะเยอะ ฟิตนี่น้อยปะ นี่ก็ 1,600 นะเห็นไหม เลมมา เลมก็ 1,580 นะ โซโอลิเวอร์เนี่ย 1,540 นะผมมองว่ามันก็น้อยอ่ะ เอเลนนี่ 1,800 จำได้อยู่ ไอเนี่ยแร่น้อยนะ 1,500 ล่าง9ดาวผมว่าน้อยนะ เพราะปกติอ่ะมันควรจะอยู่ประมาณ 1,800 นี่แหละ แต่ไอบายมอ่ะมันมากกว่าเอเลนตั้ง400นะ ซึ่งไอ400อ่ะ เรายิ่งปล่อยตัวไวอ่ะมันยิ่งทำให้ดึงแร่เยอะนะ ผมถึงบอกนะว่าไอ้บาวมายากลน่ะถ้าคิดจะปั้นนะผมมองว่าเกียร์ควรจะมีรถแร่ 2-3 จุดอ่ะก็คือ ถ้าแนะนำนะช่องสุดท้ายควรจะมีไอ้ตกแต่งคริสต์มาสที่มันเป็นสายพลังอ่ะ อันนั้นน่ะดีครับถ้าได้มาใช่ไหมใส่อันนั้นเป็นช่องท้ายเสร็จช่องกลางใส่เป็น อะไรอ่ะ ไอ้รองเท้าก็ได้ใส่เป็นรองเท้าก็ได้ แล้วช่องหน้าก็ใส่เป็น เกียร์โอ้ยแบตเตือนเลยเกียร์ที่ดีที่สุดนะครับ ที่เรามีของที่เรามีสายพลังเช่น คาถาคริสต์มาสหรือว่า เกียร์7ดาวแลๆอย่างเงี้ยหรือว่าล่มเอ๊ะแต่ว่าไม่มีเลือดเนาะ ก็ คอเรียวนาดก็ได้ถ้ามีนะแบบผมอะ ถ้าใส่อย่างนั้นผมว่าก็โอเคมันแรกมันก็ รับไหวอะแต่ก็เรื่อง damage ก็จะหายไปนะครับ เนี่ยมันถึงบอกว่าใส่เกียร์ยากคือเอาจริงๆมันต้องมีเกียร์3ชิ้นดีๆให้ใส่ให้มันเลยอะ มันถึงจะโหดอะ คือถ้าอย่างนี้มันจากตัวแบกกลายเป็นตัวภาระนะครับ ไม่ทำให้ทีม ดีขึ้นเท่าที่ควรน่ะแล้วมันดึงแร่เราไปด้วยนะครับก็ตามนั้นเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะอัปเดตไอดีบากิ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ผมจะเปิด200ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ภาวนาให้ผมได้ด้วยนะครับผมอยากได้มากเกียร์ชิ้นนี้ นะถ้าได้มานี่ผมบอกเลยว่า สยองบอสผมสยอง